เก็บแต่ดอกใหญ่ๆเอานะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก ถามว่าทำไมไม่เก็บเห็ดให้หมด เอ่อ มันเห็ดมัน มันเล็กค่ะ ดูในกล้องอาจจะเหมือนใหญ่นะคะ แต่จริงๆแล้วมันเล็ก มันก็เลย เก็บบุมันนะจ๊ะ โอ้ งง งงเจ้าของ งงเจ้าของที่ว่า เจ้าของนี่ พี่ว่าพี่อะนะ เก็บเอาแต่ เอาแต่ไอ้หญ้าไปน้ำนะ กอบกุยเอาหญ้าไปน้ำ
เหมือนแฟนหนูนะชอบพูด ไม่เก็บเห็ดเธอเอาป่ามา
<laughs> ถือเป็นอะไรก็ไม่สำคัญ <laughs> ลูกคอเก้าชั้นครับ ไลนี่อย่าให้ใคร มากอด <laughs> เอาไปไก่จ๋าเฉยเลย นึกว่าจะต่อจากพี่ <laughs> สมัยดึกดำบรรพ์เพิ่นว่าเราห้องแต่สมัยดึกดำบรรพ์เพิ่นว่า มีมีมีเพลงอะไรบ้างที่เราร้องจบเนี่ยถามเนี่ย <laughs> พี่คือกันเนี่ยเว้าถึงเฮาสองคนเนี่ยมีเพลงอย่างที่เฮาห้องจบเนี่ย บ่มีจักกับเพลงเลย ตา
เพลงนี้น่ะตื่นขึ้นมาเดี๋ยว
หันมาฟังพี่จะบอก
ยามมื้อเช้าก็ได้ยิน
เพลงมนต์สิทธิ์คำสร้อยบ่
สมัยก่อนเขาเปิดอ่า
เจ้า
เสียงเสียงอะไร
จง
เสียงตามสายน่ะ
เออสรุปแล้วยังไม่รู้เลยว่าร้องเพลงอะไรจบบ้างเนี่ยงงง ร้องไม่จบซักกับเพลง
ตั้งใจฟังไว้ให้ดี ตอนนั้นที่พี่เคยยังวะ
ไว้ให้นี้ พี่ยินยอม พร้อมพลีให้แด่แม่นาง
จบ จบม่วน
จบ
จบม่วน
จบอันบ่แมนแผ่นซีดีติดขัด กึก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 จบแล้ว
ไปว่าเป็นแล้วค่ะ เอาเริ่มใหม่ สีแท่งไม้มากมัน
เพลงหยังว่าบัดนี้ เพลงหยังเนาะ เอานึกออกมาไหม
เสียงรถดู
เอาอีกแล้ว <laughs> เสียงรถด่วน
เจ้าด่วน
เสียงรถด่วนก็ห้องบ่จบ
ได้แค่นี้เลย ได้ยินฟังแล้วใจหาย อะไรนะ
ได้ดังใจน้องนี้แทบขาด พี่จากไปแล้ว
น้องแก้วจำไม่พลาดเหรอ
ดุดดังสายฟ้าฟาด อีหยังอีก
เอาพี่น้องมาเก็บเก็บอย่าร้อง อย่าร้องนะเก็บเก็บ
เอาซอยซอยกันนะ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
อันมื้อนี้เฮาตเฮาต้อย
ซอยอย่างล่ะ
เอาต้อยเห็ด อันนี้เฮาต้อยเห็ด อันเจอเห็ดเน่าเฮาก็ว่าซอยมานะหิว ไปได้เรื่อย
คุมลุมคุมลุม ซอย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 คุมลุมคุมลุมอหย่างวะคุมลุม
วู้
อหย่างอู้
เอาปลาก้อยไง
เหรอ
เออได้ยินเสียง
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เอาแต่งกันนะแต่งให้เบิ่งกันนะ
เสียงบ่เป็น อายุสิบห้าเกิดมาเป็นสาวรำวง พูดแล้วเนี่ยสมัยก่อนไปหางเครื่องจะทำให้ดูนะเขาละเขาเขาทำอะไรวะอันนั้นมีท่าจำท่าได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ
เนี่ยนะ เอา ฮะ เอากำลังเบิ่งเด้อ อ๋ออันนี้ เห็นเห็น เห็ด เห็ดอะไรเราก็เก็บ เอา เก็บไปแล้วเราก็ภูมิใจ เราเกิดเป็นคนไทย จงภูมิใจที่ได้เข้าป่าเห็ด <laughs> ป่าเห็ด <laughs> ป้าก้อยนี่คือสี เราบอกดีแล้วที่ฉันไม่ได้อยู่ใกล้พวกเธอ <laughs> อันนี้คลิปพิเศษนะคะคลิปพิเศษค่ะ <laughs> เก็บไปมวนไปเด้อ ไม่อยากให้พี่น้องอันเครียดกัน เขาก็อยากสร้างความสุขให้เบิ่งไปก็ยิ้มไปนะจ๊ะอย่าซีเรียสหลายเด้อจ้าเด้อ พี่น้องกันนะจ๊ะเนาะ มีหยังกะ มีหยังกะยิ้มไว้พุ่นนะ
เห็นกองเห็นหมาขี่ก็ยิ้ม
<laughs> เห็นเห็นกองขี่ม้าก็ยิ้ม เห็นคนตีกันก็ยิ้ม
เห็นกวางมูลมากก็ยิ้ม
เห็นกวางมูสมากกะ <laughs> โกงดักไส้
เอาถุงนี้ก่อนนะเอาไปเก็บอันนี้ก่อนเอาใส่ตะกร้าเจ้าเด้อ
โอเค
ถุงหนูใส่ สิบสี่
สิบสี่อีกครั้งก็ยังมีเธอ <laughs> เอาอีกแล้ว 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 ป้าก้อยแกไปทางเก่าเราหรือเปล่า
ไม่รู้ สร้างเราเถาะ
สร้างเราเถอะ
สร้างเราเถาะสร้างเราเถาะ
สร้างเราเถอะ
ไปเอากระเป๋ามาก่อน
เออ เมื่อกี้พี่ก็ลืมหยิบมาให้ด้วย พุ่นนะ สาว สาวกระโปรงเหียนเมื่อนี้ไปเรียนแล้วบ่ บ่มีอีหยังแล้วเนาะคือจังสิพ่อผู้บ่าว <laughs> บ่แม่น <laughs> มัวได้ใจ <laughs> เก็บเห็ดก็มีความสุขค่ะ อยู่ในป่าเฮาก็มีความสุขเนาะ อยู่ข้างนอกเฮาก็มีความสุข ยิ้มให้กันเนาะจ้ะพี่น้องเฮา <laughs> เดี๋ยวเฮาไปพอกันต่อเนาะจ้ะ
เยสแก
<laughs> เขาบอกว่าเรานั้นมั่วได้ใจ ฮะ
ของนอร์เวย์ได้ละเนาะ
บวกอะไรนะ
บอกสี่สี่
ไม่ใช่ นอร์เวย์สี่เจ็ดจ้ะ
อ๋อมาจากไหนสวีเดนเดนมาร์ก
อย่าไปรับ
ไม่รับ งานเวลาเงิน
พวกนี้มันขี้ตัว
เออไทยบ่นั่น เออไทย
มันขี้ตัวห้าว มันจุ มันอยากได้เงินห้าว
คิจุแบะแบะ
ขี้จูตาลาลา
คิจุตาลาลา
ขี้โฮแบแบ ขี้โฮตาลาลา
ปั๊บปั๊มปั๊บปั๊มปั๊บปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊บ
แม่นบอกว่าแม่นบ่แม่นเนาะ แม่นใช่ไหม
แมนแมน ปั๊ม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 เบ้อเบ้อ
แม่นใช่ไหม ปั๊มเปอปั๊มเปอปั๊มเปอ <laughs> เอ้ยยยยย นี่ เออ เอ้ยเสียดาย อัน อันนั้น
ยังขาออกกับพ่อเห็ดเหลือง คือ <laughs> บอกเลยว่าคลิปนี้ไร้สาระมากค่ะ กันมาเก็บเห็ด <laughs> มามวนเนี่ยมันนี่ ป่าแตกอีหลีเดี๋ยวมันนี่ <laughs> ป่าแตก อัน กวางมูสอีหยังอันกวางน้อยๆก็ได้ยินนะคือคือแลนนี้ว่ารับบ่ได้คือฟังเสียงบ่ได้ <laughs> ไอมาร้องเสียงควายออกลูกอยู่นี่วะ <coughs> กวางมูสบอก เออ <laughs> มันก็ว่าเสียงสัตว์ประหลาดแล้วเนี่ย ท่านมันบอกได้ก็ว่า เอ้ยกลับไปห้องเพลงมาใหม่เด้อนะ เก็บแน่เพิ่นวะ เก็บนี่ ยัง เอาเฮาสิไปเบิ่งเฮาสิไปเบิ่งเมืองนั้นมันบ่
เก็บจ้า
ได้ได้ยินเสียงกันไหม
ไม่ได้ยินเลย
เนาะ
จ้ะ
หรือพี่หูแว่ว
ฮะ
ได้ยินพี่ว่าพี่ได้ยินนะ
แม่นวะ
หรือว่าหูแว่วไปเองวะ
โอ้มันนี่ใส่ถุงมือด้วยเหรอ
นี่ไม่ใช่ถุงมือ
อะไรอ่ะ
เอาที่จริงมันถุงออกกำลังกายนั่นแหละ เอามาสั่นล่ะ
อ๋อ
<laughs> เอามาจังสั่น
เอามาเอามาเพราะเขาได้ว่าได้ใส่
เออแมน <laughs> ให้มันเท่ๆซื่อๆนี่ล่ะ <laughs> แต่ก่อนทำโรงงานปลานะโอ้ย
อืม
ว่านี่ปุ๊บปั๊บจุบจับจุบจับไว้ก็หมดนะ
โอ้ เร็วแท้เนาะ อืมมีคนถือกล่องไหอย่างเร็วเลย
โอ้ย
พูดนะ
คือป่านแลนเอาเลยเหรอเนี่ย
พูดแล้วยุ่มยำยุ่มยำ สิไปเฝ้าไปใส่
เอาบอก <laughs> เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอ่ะเด้ <laughs> เขาไปและอัน
อ๋อเป็นจะทำสถิติ
<laughs> สถิติ
ใครเร็วใครได้เหรอ
ใช่ คุณน่ะ
พูดละพูดละหญ้ายาวไปน้ำ
<laughs>
เอาแต่เห็ดไป
แม่นบ่ล่ะ
อืม
บ่แม่นควาพิษควาโอ้ยคือน้อยแท้
มันยากเนาะ
เออ มันน้อยหน่อยค่ะบ่เอาเด้อหน่อยๆน่ะเอาหยิบเอาแต่อันใหญ่ๆเอาแม่ค้าขายเห็ดเท่าใดจักบาทกันเนี่ย
อะไรคะ ยี่สิบบาทก็พอละ
ยี่สิบบาทครับบ่
อืม
ยังเอาเงินเด้อ <laughs>
เออ <laughs> เอาค่าทางด่วนไปก่อน
แม่น
<laughs> เก็บเห็ดยังไม่ถึงได้ได้ค่าเอ้ยเก็บเอ็นทำคลิปมายังไม่ถึงค่าทางด่วนเลย
ยัง
<laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้พี่วาสาวานอร์เวย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ฝากฝากดัน ฝากดันฝาก เอ่อเขาเรียกนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณหลายๆนะคะ
พี่วาจะได้ผ่านเสียค่าบุมพัง เสียค่าถนนด่วนทางด่วน
บุ้มแพงพันหนึ่งไปแล้ว
ใช่ไหมตั้งแต่ทำคลิปมาเดือนหนึ่งหรือไม่ถึง
ใช่ โอ้เดือนน่าจะเดือนหนึ่งแล้วนะ
โอ้โอ้โอ้ยกต่ำๆ
ก็ ก็ประมาณ ประมาณพันหนึ่งหันพันกว่าเนี่ยแหละแต่ว่า
<laughs> อืม
แต่ไอ้ตรงนั้นเราไม่ได้คิดไง
อืม
แต่เราชอบมาแบบ
เราชอบมาเรามีเพื่อน
เพราะว่าเราไม่ยังไม่ได้ทำงานไงมันก็เลย
อืม
ทำ
มันสนุกนะ
ใช่
หายเครียด
ใช่ หาเพื่อนมันสนุกดี
ไปเราเดินไปนู่นเห็ดเหลืองข้างมี
ใส่มีดิ
นู่นมีนู่นข้างล่างนู่น ไป ไปเดินไปดิล่ะ โอ้หนูหนูพี่ว่าเห็ดเหลืองนู่นเต็มเลย
อู้ยนู่นนู่นนู่น
เออนั่นแหละนั่นนั่นนั่นแหละ
<coughs>
เอาเก็บเก็บ
มาเก็บเก็บเด้อเพิ่นมา
คุณนะคุณนะเต็มอยู่ข้างล่างคุณนะ วันนี้ตีเป็นมือกล้องให้พี่วานะคะ
ขอบคุณนะคะน้องตร
เพีราะว่า ตีวันนี้เอาเต็มตะกร้าไปแล้วจ้า
เต็มแล้วบ่
เต็มแล้วเด้
มีตะกร้าอีกเด้อยู่ในรถ
บอ
อุ้ย
เอาซ้ำนั่นแหละ
<laughs> เอาไปเฮ็ดหยังเนี่ย
<laughs>
ปาด
คุณวาเก็บเอาขี้เหงียไปเห็นหยัง
<laughs> ขี้แงอันว่าสิเอาไปเฮ็ดฟืนนะคะไปดังไฟ
<laughs> นู่นข้างล่างเยอะมากเลย เอาป้าก้อยแกไปไหนวะ
เออป้าก้อยอ่ะ ป้าก้อย ไปแบบอุ้ยหายไปในกลีบเมฆเลย
อืม
เอิ้นแกเบิ่งดู
อืม เดี๋ยวค่อยเอิญ
โอ้ยบ่บ่งาม อุ้ย
ไปย่างไปอีกข้างหน้า ย่างไปอีกข้างหน้า
อ้าวบ่เข้าใจ
พุ่นนะ
เอาไปเฮ็ดหยังนี่ย่า
พุ่นนะพี่ว่า
ฮะ
พอหนาวนะ
อิหยัง
ข้างหน้านะ
โอ้ตกใจ
อีหยังล่ะ
อิหยัง
ตกใจยัง
<laughs> ก็เอิ้นเบา เอิ้นเบา
เอาหนูถ่ายคลิปเนาะ <laughs> หนูถ่ายคลิปหนูก็ย่องเบาแล้วเนาะ
ว้าย
นั่นแหละเห็นแล้ว
โอ้แหกดำ
ใช่ไหม
บักหลายแม่
ใช่ไหม
ใช่
เออเก็บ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 
ว้าย เอา
พุ่นนะ
นึกว่าหล่น
บ้า
อย่าหล่นเนี่ย
อืมนางดีอยู่
ได้ยินเสียงแกวะ
ฮะ แกอยู่นู่น นู่นแกอยู่นู่นเดี๋ยวเรียกแกก่อน
อยู่นี่ เฮาอันเฮากลับแล้วแกกำลังไป
เออ <laughs> ไปล้างเฮา
โอ้ตรงนี้นะ
มันเละบ่
บอ
อืมอุ้ยเห็ดดำสวยมากเลย
เห็นไหม
จ้า
ถือกล่องกะห้องเพลงให้ฟังนะเด้อ
ร้องบ่เป็น
โอ้ยว้าว ป๊าดนี่ ปัดติเถอะ
ปฏิโต อู้สวยอย่าเพิ่งเก็บ
ฮะ
อย่าเพิ่งเก็บ
อย่าเพิ่งเก็บ
อืม อืมสวยแห้ง เดี๋ยวนะ
เห็ดดำมากเยอะมากตกในพอนะคะ คุณเดี๋ยวไปซ้ายไปซ้าย มาไปหนุ่มถ้าจะเก็บสองมันมันมันเนี่ยนะ สองมือน่ะโอ้ยขนาดไม่ได้สนใจเลยว่าเปียกหรือไม่เปียกไปกองตัวเราไปข้างในอีกสองดอกข้างใน อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแอบหลบอยู่ตรงนี้นี่เองนิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีมากมาหลีอยู่นี่คุณนะนะเจ็บคอเจ็บคอมากว้าว สวยมากค่ะ ยาเด็เปียกไปกองกันคุณแล้วยาเห็ดเอาไปขอข้างในเลยเออเจ็บจะคอจะคอไม่ดีนะ เจ็บ ตาน้ำหมดแดงตาน้ำหมดแดง เอาไปไหนยังแต่เราค่อยเรียกแกอีกรอบนึง แกน่าจะได้ยินนะนะคิดว่านะ คิดว่าเฉยๆเหรอคิดว่าเฉยๆแต่คิดว่าแกได้ยินนะได้ยินไหม
เอาเปื่อยเปื่อยเปื่อย
มันเปื่อยก็บ่เอา น่ะ โตแล้ว
ได้ยินบ่ได้ยิน
เอาไปเสียสิ
มาเจอ อะไรเนี่ยเห็ดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะคะเขียวสวยจังเลย เขียวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเก็บเห็ดตรงนู้นคิดว่าเดี๋ยวป้าก้อยคงน่าจะเดินลงมาได้ยินเสียงแกแว่วๆขานแกหลายรอบแล้วเดี๋ยวแกคงรู้แหละว่าอยู่ทางนี้ เจอเห็ดดำแล้ว อุ๊ย ฮะ <laughs> เยอะตรงไหน อือหือ ดอกสวยอันนี้ดอกสวย คลิปนี้คือ <laughs> บอกว่าไร้สาระนิดหนึ่งนะคะอย่าถือกันนะคะถือเดี๋ยวหนัก ปวดหัวเปล่าๆนะคะ <laughs> มีการบอกเขาเดี๋ยว นี่ เห็ดเหลืองค่ะเห็ดเหลือง ป้าก้อยมาแล้วมั้ง แกน่าจะมาแล้วมั้ง ฮู้ <laughs> ไม่เห็นโลกเราไง <laughs> เราก็นั่งอยู่ในป่าอีก อ้าว มีการทำ <laughs> เสียง เสียงน้องตรีฮือ โอ้ยเสียงเขาเนาะ คือเสียงเขาเหมือน <laughs> เสียงเขาเล็กมาก เว้ย ตามโพดโพ
ไปอยู่ส่วนไหน
<laughs>
เขานั่งเก็บเขาเต้นเขาเต้นรำทำเพลงกันอยู่
ไปอยู่โซนไหนมา
เขาร้องเพลงเขาเต้นรำซิ่งกันเจ้า
อุตส่าห์ร้องเสียงเสียงดังให้ป้าได้ยิน
เจ้าไม่ได้ดูลำซิ่งเลย
คลิปลงเขากันอีกแล้ว น้องแก้วก็เดินลงเขาไป <laughs> มันนี่กับบ้านะเข้าไปเข้าไปอีกนะคะไม่รู้ไปกันไปกินอะไรมานะคะกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าจ๊ะ กินเห็ดหรือเปล่า <laughs> ไปกินเห็ดสำแดงมา <laughs> ป้าก็อยู่ใส่นอ ลา มาชอบเสียงดนตรีอยู่ในหัวใจ มีความสุขกับการเข้าป่า ป่าแห่งนี้แล้วนะ เมียงนอนี่ แกจะเข้าไปทำไม